โลโลโลสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมกากๆนะครับ ชื่อเกมว่าเกมสวนทวารนะครับ เกมสวนทวารนะครับ เรามาเล่นกันเลยครับ ปิ้ว ปิ้ว เอื้อโดนขี้ไปเต็มๆครับ เราต้องหลบขี้ของอีอ้วนเนี่ยครับ ใครไม่รู้จักนี่แบบแม่งโคตรสกราวอ่ะ นะครับ เราจะมาเล่นกันเลยครับ อืออืออือโดนไหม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  โดนไหมมึง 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 โดน โดน อุ้ย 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 โอ้ย เอ๊ พลังขึ้นเตา อือ อือ อือพลังขึ้นเตา อุ้ย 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 สัตว์ยังปราบไม่ได้เลยควายตายฮะ ตาย โอ้ ตายฮะ ตายฮะ โอ้ยโอ้ย เกมกากๆนี้ยังแพ้ เกมกากๆนี้ยังแพ้นะครับ เอา เริ่มไหมเริ่มไหมไม่เป็นไรเริ่มไหม เออคราวนี้ก็จริงคราวนี้ก็จริง เออตูม นี่ก็จริงคราวนี้ก็จริง นี่ก็จริง อุ้ย ตูมไปไงล่ะมึง อุ้ยอุ้ยขี่ใส่ตูดอีอ้วนนี่นะอีตัวนี่ เออ อุ้ยชนะแล้วโอ้ย โอ้แล้วแล้วก็เคลียร์เกมกากๆเนี่ยนะครับสนุกสนุกครับหาเล่นได้ตูดอีนี่บวมเลยนะครับเอาละครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ